ไกลโพดบ่จักเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง อยู่ในห้องอีกแล้วพี่น้อง มานั่งแยงเครื่องลูกสาว พอดีสิมารีวิว สาวหลอยสั่งอันนี้มาได้หลายมื้อแล้วพี่น้อง หากะสิฮอดเป็นอาทิตย์แล้ว สั่งของมาแต่ไทย เอื้อยสาวหลอยสั่งให้พี่น้อง เจ๊พลามาส่งฮอดเฮือนเนาะ เพิ่นมาส่งมื้อนะพี่น้อง แบบหลังจากที่รอคอยมาดนเด้พี่น้อง ได้สิมาให้เบิ่ง สั่งแต่ดนแล้วเนาะ ของหากะสิฮอด เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง แทนแทนแทน นี่พี่น้อง เห็นบ่ งามบ่นี่ เป็นที่นอนพี่น้อง ที่นอนของเด็กน่ะ สั่งไปแต่ดนแล้ว หากะสิฮอด พอดีได้สองอันเนาะ กับแม่ปีใหม่ลาวฝากให้ แต่ว่าบ่ทันได้ซัก อันนี้เดี๋ยวสิซักมื้อนี้แหละ พอดีได้สองอย่าง เพราะว่าสาวหลอยสั่งก่อนอันที่นอน ที่แม่ปีใหม่ลาวสิฝากมาให้เนาะ อันสาวหลอยซื้อมาใน 1,100 พี่น้อง งามแฮง มีหมอนเนาะ 1,150 บาท ประมาณนี้แหละพี่น้อง มีโบ มีหมอน เป็นสีฟ้า สีทะเลพี่น้อง มีหมอนสองข้าง <laughs> เบิ่งเด้ โอ้ยพี่น้อง นุ่มแฮงเด้ มันดึงออกก็ได้อันนี้ เด้ คันเฮาบ่อยากอันนั้นกะ คันเฮาอยากให้มันเป็นรูปกะ ดึงเข้าเด้ สวยจังเลย ได้แล้วเนาะที่นอน ยังแต่อู่เอาไว้นำหลังอู่เนาะ คลอดออกมาซะก่อน เพราะว่าหลังจากที่คลอดแล้ว ผู้มันใหญ่ออกแต่กำ ผู้มันจั่งได้ใส่อู่พี่น้อง งามแฮง แต่ว่าสิถอดไปซักก่อนอันนี้เนาะ เป็นที่นอนอันใหม่ ย่านมันเครือข่าย มันต้องปั่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ซักมือแล้วเราก็ไปปั่นแห้งอะเนาะ ถ้าบ่ปั่นมันบ่แห้งจักเทื่อเด้อสำหรับว่า ถืกใจแฮงพี่น้อง เดี๋ยวสาวหลอยสิมาจัดของพี่น้อง นี่พี่น้องงามบ่ ชุดอันที่นอนลูกสาวจ้า พี่น้อง สีฟ้า ทีแรกว่าอยากได้สีบัว สีชมพูให้มันเข้ากันกับกระต่า มันเบิดพี่น้องในร้านเนาะ งามแฮงพี่น้อง สาวหลอยมักแฮง มันเป็นโบ นุ่มๆ เด้ มันหูดซิปได้ นุ่มๆ แต่ว่าต่างแต่สีขาวมันสิเปื้อนไว บ่มีผ้าห่ม แบบมีผ้าห่มน่ะมันแพง แต่ว่าผ้าห่มสาวหลอยมีน่ะหลายผืนเลย เป็นตาซังแฮงเนาะ มันถอดซักได้ มีซิป สวยจังเลย เดี๋ยวสิมาจัดของเกียมเกิดเด้อพี่น้อง สาวหลอยสิจัดของเกียมไปเกิดลูกเลย จักมันสิบ่พออีหยังแน่ ถ้าบ่พอหยังกะ ผ้าห่ม ผ้าแพร ผ้าแพรนี่เอาสองผืนเนาะพี่น้อง จัดของไปเกียมไปเกิดได้ เพราะว่ามันเป็นเดือนคองเลยพี่น้อง อันนี้เป็นผ้าห่มก็ได้ ผ้าอ้อมก็ได้ เอาไปสองผืน ผ้าห่อโตผืนหนึ่ง สาม สี่ ห้า ผ้าอ้อมเอาไปแปดผืนพี่น้อง ผ้าอ้อมมันน่าจะเปลืองเนาะ เสื้อ เสื้อส่ง หมวก ถุงมือ ถุงตีน เอาไปสองชุดเนาะ เผื่อไว้สามชุด เสื้อแขนยาว เพราะยามนี้อากาศหนาว เสื้อแขนยาวกับโส้ง เพราะมันเป็นเดือนคองแล้ว หลายคนว่าอันท้องสาวลอยมันลงต่ำแหละ มันแม่นบ่ ลงต่ำอยู่นี่ แต่ว่าสิเตรียมไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ เฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดนะพี่น้อง สาวลอยบ่ฮู้ว่ามื้อใด อีกอย่างมันเป็นอัน บ้านก็อยู่ไกลโรงหมอจังซี้ ก็เลยสิเตรียมไว้ เตรียมเครื่องไปคลอด ไปเกิดลูก อีกอย่างมันอยู่ในกล่องมันก็บ่เป็นหยัง สาวลอยน่ะเป็นมื้อละโรค ได้จ้ะ มื้อละโรคพี่น้อง มื้อละโรค แต่ว่ามื้อเจ็บไข้ บ่แม่นว่าสิเจ็บๆ แหละหายนะ มึนๆ ซาๆ ละหาย บ่แม่น เจ็บทั้งกลางเว็นกลางคืน แบบปวดตามข้อนี่ คือข้อสิหลุดนี่ เมื่อคืนนี่ก็จนนอนอะ จนไห้พี่น้องเอ้ย บ่จักแนวเฮ็ด นวดมันก็บ่แม่นว่าสิเซา มาตื่นอันค่อนสิแจ้งมา เพราะว่ามาเจ็บบีแข้งพี่น้อง บีแข้งปั้น เป็นมื้อละโรคแล้ววะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เชื่อสิผ่านไปได้แต่ละคืนนะ เชียงไฟมา บ้ามามาบ่ เขาออกมื้อเช้าเขาละพาเอา เขาบ่ได้ถือออกให้ซ้ำ เดี๋ยวสิแยกไว้เลย นี่อันเป็นผ้าห่อพี่น้อง เราต้องใส่กันแล้วมันสิลงกันบ่เลย เอาอันนี้ลงก่อน อันนี้เป็นผ้าแพรจ้า ลงไปหนึ่งผืน สิพออยู่บ่ อันนี้เป็นผ้าขนหนูก็ได้ ผ้าห่มก็ได้ สองผืนเอาลงไปเลย ผ้าแพรนี่เอาไปจักผืนพี่น้อง สองเนาะ สองผืน อันนี้ผ้าห่อโต มันเป็นชุดและมันมีโบอันนี้ มันน่าฮักแฮงเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอารูปภาพประกอบใส่ไปแล้วเนาะ ใส่เบิ่งมันเป็นจั่งใด อันนี้ชุดผ้าห่อโตพร้อมโส่งเสื้อ เป็นเสื้อผูกอันนี้ โอ้ย หอมเด้ เครื่องเด็กน้อยนี่ สำหรับสิเตรียมไว้แล้วบ่ฮู้แหละ มื้อเฮาสิคลอดมื้อใดเฮาบ่จัก บางทีมันถืกบ่ถืกหมอนัด มื้อหมอนัดก็มีเด้เนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ เครื่องแม่ เครื่องพ่อ เครื่องลูกเนาะ ยังชุดส่งตัวนี้ ชุดส่งตัวนี้มันอยู่ไสวะ เออ อยู่นี่ แม่นบ่ ชุดส่งตัวนี้คือหาบ่เห็นวะ เฮ้ย บ่เห็นซ้ำ ส่งบ่ค่อยได้ใส่ดอกเนาะพี่น้อง เฮาก็เกิดเนาะ หมวกถุงมือถุงตีนหั่นแหละ สำคัญ ชุดเสื้อผ้านี่เอาไปสาม ผ้าอ้อม ผ้าห่มสองพี่น้อง ผ้าขนหนูนะสอง ผ้าห่มนะสอง อันนี้ผ้าอ้อม มีแล้วสองผืน สี่ผืน ห้าผืน หกผืน เจ็ดผืนพี่น้อง ไปเจ็ดผืน ยังมีหยังอีกบาดนี้ ผ้าห่มผืนใหญ่เนาะ ต้องเอาไปอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ผ้าห่มผืนใหญ่นี่ต้องได้ใส่ มันหนาวเนาะยามนี้ ผ้าห่มผืนหนา ยังบ่เต็มพี่น้อง ยังได้ใส่ได้หลาย มีอิหยังอีก อันเดียวสิเอาไปซักนำหลัง หมูได้ลูกก็เลยบ่ได้ซักเลยช่วงออกนอนนา มันลมอยู่เนาะ มันตากบ่ได้ ต้องเอาเข้ามาในพี่น้อง ขี้ฝุ่น ไว้ซักยามมื้อแลง ผ้าฮองเยี่ยวพี่น้อง แพมเพิร์สมันก็สิเต็มแล้วซะเครื่องนี่เนาะ เดี๋ยวจัดใหม่ บัดแนวสิลืม ผ้าเปียกเนาะพี่น้อง ผ้าเปียก เอาไปจักอัน เต้านม น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือหรือใส่แอลกอฮอล์พี่น้อง สาวหลอยซื้อมาสองแบบ เอาน้ำเกลือเนาะ แล้วก็มีสำลี ของที่จะเตรียมไปคลอด ผ้าเยื่อไผ่ แผ่นรองผ้าอ้อมหั้นนะ สกอตเช็ดลิ้น อันนี้ของพวกนี้สาวหลอยต้องใส่กล่องต่างหากเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ อันนี้มันบ่พอ มหาหิง พี่น้องเบิ่งนำสาวหลอยเด้อ ที่สาวหลอยไล่มานี่ มหาหิงแล้ว วิก ใส่ได้ละบ่หน่อย แนวทาก้นลดอาการผื่นคัน แนวทาอันแบบลดผื่นคันคือกัน ทาทั่วตนโตได้ ถ้ามันใส่เปลืองก็คือทิชชู่ ทิชชู่ข่อยเอาไปอันนี้ อันนี้เอาไปสองอัน มันมี 80 แผ่น สองอันก็ 160 พวกนี้ต้องได้ใส่กล่อง แต่ว่ายังบ่มีกล่องใส่ เครื่องพวกนี้ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ก่อน มันเป็นผ้าห่อเหี่ยว ต้องเอาลงก่อนหมู่ ผ้าอ้อมนี่กะนุ่มๆ ทาแต่ตัวนุ่มๆ ไป ยังบ่เต็ม ยังใส่ได้หลายอยู่ แอลกอฮอล์ มันสิเบิดบ่ ลองเบิ่ง สกอต เช็ดลิ้น คัตตบัต กล่องนม มหาหิงคือขาดบ่ได้เนาะ ผ้าเปียก ถ้าใส่บ่ได้จะไปหากล่อง เต้านม น้ำเกลือ สำลี วิก สาวหลอยยังขาดอันนั้นบ่ได้ แป้งเนื้อโลชั่นนะพี่น้อง ทาให้เด็กนะ ครีมอันนี้ก็ ครีมอาบน้ำก็มีแต่กล่องใหญ่ ครีมอาบน้ำ ขวดล้างเต้านมนี่นะ มันต้องได้ใช้เลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ ต้องหาถุงใหม่ ค้นออกก่อน ต้องหากระต่าใส่อีกอันหนึ่ง กระต่าสำหรับอันยาอุปกรณ์หยังต่างๆ นี่เนาะ หากระต่ามาก่อน ผ้าฮองเยี่ยวก็ได้แล้ว กระต่า เรียบร้อยพี่น้อง ยังแต่ของมาลุ่มมารวย บ่เตรียมมื้อนี้ มื้อหน้าก็ได้เตรียมคือเก่า เลยเตรียมไว้ซะ อันนี้ก็เอาเข้าไว้ก่อน ไปหากระต่ามาใส่ ได้กระต่ามาแล้วพี่น้อง แล้วสิมาจัดใส่เลยเนาะ แพมเพิร์สแรกเกิด ล้างเต้านม ทิชชู่ อันนี้เฮาก็ได้ซักดอก ตัวนั่นล่ะ เต้านม กับครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำ แนวล้างเต้านม มันมีแต่อันใหญ่เลย อันนี้ก็ผ้าฮองผ้าอ้อม ผ้าเปียก ขวดเต้านม คัตเตอร์บัด แนวเช็ดลิ้น ผ้าก๊อซ สำลี มหาหิง น้ำเกลือ วิก แนวทาก้น อันนี้ทาแก้ผดผื่น ใส่ในใส่ว่าเบิ่งก่อน เป็นครีม ทาใส่ผ้าอ้อม ใส่ตนโตก็ได้ แก้ผดผื่น เรียบร้อยพี่น้อง เตรียมพร้อม อันก็ไปล้างมาใหม่เลย จักอย่างอิหยังที่ขาดนี่ เตรียมไวโพดบ่พี่น้อง แนวใดก็สิได้เตรียม เพราะว่าสาวหลอยบ่ฮู้ว่าสิได้คลอดมื้อใดเนาะพี่น้อง ก่อนกำหนดบ่ หรือว่าหลังเนาะ อีกอย่างบ้านก็ไกลจากโรงบาลหลายพี่น้อง ก็เลยเตรียมไว้เพื่อฉุกเฉินเนาะ ยังเครื่องแม่กับเครื่องพ่อ ไปได้สิไปเตรียมใส่กระเป๋าไว้อีกเนาะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้สาวหลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เบิ่งคลิปอย่าข้ามโฆษณาเด้อเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของแม่ปุ้งเนาะ สบายดี ใกล้สิได้เห็นหน้าลูกสาวบ่าวอ้อยแล้วพี่น้อง สาวงามๆ <laughs>